โรซี่มาให้ไวเลยเนี่ยมาให้ไวเลยเนี่ย
ทักทักพาโรซี่ไปไหน
เนี่ยมาร้านเนี่ยแหละโรซี่
อ้าวแล้วทำไมทักต้องใส่สูทหล่อขนาดนี้ไป gala dinner หรอ
โอ้โหอย่าพูดถึง gala dinner เลยไปงานกาล่าเหมือนกัน
อ๋อ
กาล่าศิลป์
กาลสินธุ์
<laughs> ขึ้นขึ้นรถทัวร์ไปกาล่าศิลป์เลยไม่แท็กแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเพื่อให้แท็กดูน่าเชื่อถือเจ้าของร้านจะได้เชื่อว่าแท็กเป็นคนเนี่ยชอบทำบุญ
อ๋อ
เออและล่าสุดเนี่ยเพื่อนชาวต่างชาติเดินทางมาเขาสนใจในพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างมากเลยเขาถามถึงพระสงฆ์ไทยเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย
อื ม อืม
และอีกหนึ่งอย่างที่เขาอยากรู้เลยคืออุปกรณ์เนี่ยของพระสงฆ์ต่างๆก็ปัญหาคือแท็กอธิบายไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋อ
วันนี้เลยเนี่ยว่าจะมาให้โรซี่สอนตรงนี้เลย
โอเคได้เลยแล้วแท็กอยากรู้คำอะไรบ้าง
เออ มา นี่คำนี้เลยนี่นี่อย่าง พระไตรจีวร
อ๋อ
เออภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ
Okay, so in English, this is called a triple robe.
โอ้อย่างเงี้ย triple ก็คือสาม
ใช่
robe ก็คือจีวร triple robe ก็คือผ้าไตรจีวรโอ้โห
ถูกต้อง
ฉลาดขึ้นเป็นกรอง <laughs> อย่างคำต่อไปที่อยากรู้เลยอ่ะ
อืม
โรซี่ไม่รู้รู้จักหรือเปล่า
อืม
ถ้าโรซี่รู้จักนั้นแสดงว่ารู้ประเพณีวัฒนธรรมไทยมากๆเลยสมกับมีแฟนเป็นคนไทย
โอเคโอเค โอเคใช่ <laughs>
<laughs> บาท ไม่ใช่อันนี้งงฝรั่งงง
ไม่
บาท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 แบบนี้อ่า
บาด บาดบาด <laughs>
ภาษาอังกฤษว่ายังไง
Okay, so in English, this is called an alms bowl.
Alms bowl
โอ้เก่งมากเลย
alms bowl
Alms bowl.
alms bowl ได้ไหมถูกไหม
อืมถูกแล้ว
โอ้หนึ่งคำที่อยากรู้เลยสงสัยมานานแล้ว
อืม
พระสงฆ์เวลาสวดมนต์นะครับมันจะมีเหมือนเป็นไม้แล้วก็มีวงรีอย่างเงี้ยนะครับก็คือตาลปัตร อื
Oh.
มเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร
Okay, I know it. It is called a ceremonial fan because it's a fan which you take to a ceremony.
ตาลปัตรยังรู้จัก
I know it. Da da da
แต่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 
<laughs> da.
สมแล้วที่มีแฟนเป็นคนไทยนี่มันคนไทยชัดๆเลยเนี่ย
<laughs> Guilty.
โอ้สุดยอดจริงเนี่ยเท่านี้แหละพอแท็กรู้คำศัพท์เหล่านี้แล้วแท็กจะได้ไปอธิบายให้เพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้เลยสำหรับตอนนี้นะครับเรามาทวนคำศัพท์นะครับที่เกี่ยวกับเครื่องอัฐบริขารของพระสงฆ์กันดีกว่าครับ
Okay, so the first word we learnt today was triple robe.
ผ้าไตรจีวรครับ
Next, we had alms bowl.
บาทครับ
And finally, ceremonial fan.
ตาลปัตรครับ โหคำบางคำนี้ไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำแต่อย่างแท็กเนี่ยเป็นชาวพุทธแท้ๆ
<laughs>
ควรจะรู้เอาไว้ก็ดี
ใช่ ต้องรู้
โรซี่เป็นพุทธ
ใช่ เป็นพุทธ
เป็นพุทธหัส
อะไรนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ โอเคครับ นี่คือรายการนะครับ Hello English อย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
Hello.
สามารถไปกดไลค์กดแชร์ ไปดูติดตามย้อนหลังได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณด้วยสำหรับตลาดสามย่านใหม่นะครับ นี่ร้านนะครับ เจ้าของร้านเซ็กซี่มากนะครับ ร้านเอี้ยงนี้จำหน่ายทุกอย่างเลยมาซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บาทอะรู้จักบาทไหมบาท
But.
อ่า